เรื่องของคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะคะ
ครับ
ซึ่ง ดี เอส ไอ ยังคงมีการเรียกพยานแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณอัจฉริยะเองออกมาบอกเชื่อว่าไม่นานความจริงจะปรากฏแน่ และฝากไปถึงคุณเบิร์ตแฟนหนุ่มของคุณแตงโมว่าถ้ารักจริง ก็อยากจะให้คุณเบิร์ตเนี่ยออกมาให้ข้อมูลกับทาง
ครับ
ดี เอส ไอ ด้วยค่ะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบอกว่าเมื่อวานนี้ ดี เอส ไอ เรียกพยานสามปากมาให้ข้อมูล ทั้งคุณหมอธวัชชัยเรื่องมือถือโคลนนิ่งของคุณแตงโมในกอล์ฟซึ่งขายเรือให้กับนายปอตนุพัฒน์ก่อนที่นายปอจะไปขับในคืนเกิดเหตุ และนายกิตติพัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านเรือที่เข้าให้ข้อมูลเรื่อง จี พี เอส เรือในวันดังกล่าวนะคะ แต่สิ่งที่ตัวเองสนใจก็คือใครเป็นเจ้าของเรือลำที่เกิดเหตุกันแน่
ครับ
และต้องการให้เอาเรือกลับมาตรวจสอบใหม่เพราะก่อนหน้านี้ตรวจไม่ละเอียดไม่รอบคอบ คุณอัจฉริยะยังตั้งข้อสังเกตว่ามีการนำร่างของคุณแตงโมมาปล่อยไว้หรือไม่ เพราะปกติศพคนที่ตกน้ำจะต้องลอยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
แต่คุณแตงโมเนี่ยตกเรือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ทำไมจึงพบศพในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
ก็หลายวันอยู่
อ่ะ ก็สองวันถูกไหมคะอ่ะทีนี้เจ้าตัวเนี่ยยังยืนยันนะว่าคุณแตงโมถูกแทงด้วยเหล็กแหลมก่อนจะมีการดึงเหล็กออกมา
ใช่ครับ
จึงทำให้ได้เห็นภาพชั้นไขมันจากศพที่อาจารย์ปานเทพเอามาเปิดเผยนะคะ ซึ่งไม่ใช่แผลที่เกิดจากใบพัดเรือ แต่แพทย์นิติเวชกลับไม่ระบุเรื่องนี้ในเอกสารเนี่ยค่ะเอาเทียบให้ดูว่าลักษณะเนี่ยคือด้านที่เหมือนกับเป็นรูที่ไม่ใช่เป็นลักษณะเป็นฟันปลาเนี่ย
ครับ
มันเกิดจากอะไรเกิดจากถูกแทงเหล็กแหลมหรือไม่
เหล็กแหลมอ่าที่คุณอัจฉริยะเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเหล็กแหลมหรือเปล่า
เออทีนี้คุณอัจฉริยะเลยบอกอยากให้ทุกคนเนี่ยรอดูผลสแกนทางน้ำที่ ดี เอส ไอ สแกนเก็บไปทั้งหมดด้วยมาเทียบเคียงก็คาดว่าน่าจะรู้ผลในช่วงต้นเดือนหน้าค่ะ
อย่างนี้ว่า สแกนแล้วไม่มีอะไรอยู่ใต้แม่น้ำเลยไม่มีกิ่งไม้ไม่มีต้นไม้หรือไม่มีไม่มีเหล็กอะไรเลยที่น้องแตงโมจะต้องไปติดพันแผลโดนแทงแต่หมอนิติเวช ไม่ลงความเห็นว่ามันโดนแทง มันไปลงความเห็นว่า เป็นแนวขวางมึง มันโดนแทงชัดๆด้วยเหล็กแหลม ที่มีของคมอ่ะ แล้วแทงออกมาแล้วก็ดึงออกมามันก็เลยเป็นไขมัน
คุณอัจฉริยะบอกอย่างนี้ฮะประกาศตามหาในเบิร์ตแฟนหนุ่มของคุณแตงโมบอกสามปีที่แล้วที่คุณแตงโมจากไปแต่เบิร์ตกลับไม่เคยออกมาช่วยแตงโมเลย หากย้อนเวลากลับไปเนี่ยแตงโมอยู่กับเบิร์ตที่จังหวัดภูเก็ตแต่กระติกโทรเรียกให้แตงโมกลับมาเพราะว่ามารับงานบางอย่างคุณอัจฉริยะก็เลยบอกว่าเบิร์ตเบิร์ตน่าจะรู้ข้อมูลมากที่สุดถ้ารักแตงโมจริงๆต้องออกมาให้ข้อมูลกับ ดี เอส ไอ นะครับแล้วก็ ดี เอส ไอ บอกว่าเดี๋ยววันที่สอง ห้าเนี่ยจะมีการเรียกสอบพยานอีกประมาณสักสิบปากนะคุณ
ตรวจเรือเนี่ย ผมเรียกร้องมาตลอด
ค่ะ
ผู้ชม
ว่าขอให้เรือนี้มาตรวจใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ขณะเดียวกันฝากไปถึงเต้มงคลกิจ
เพราะว่าตรวจไม่ละเอียดรอบคอบ
ที่พบว่าได้แฟกเอกสารบางอย่างไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรีในวันที่เขาฟ้องคนบนเรือทั้งห้าคน
อันนี้ว่า และยังมีประเด็นที่เราสงสัยเรือลำนี้ว่า มันมันตรวจแบบไหนอะไรยังไงเพราะมันตรวจในตอนเย็นๆเรายังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
พร้อมถามว่า นั่นเป็นเอกสารที่ขอเพิกถอนไม่ให้เขาได้เป็นผู้รับมอบอำนาจเพื่อไม่ให้ฟ้องคนบนเรือทั้งห้าคนใช่หรือไม่
ไม่รู้เพราะว่าต้องถาม
แล้วคุณอัจฉริยะยังอ้างอีกว่า
เดี๋ยว พี่กำลังทำหนังสือถึงกรมเจ้าท่าว่า
มีหมัดเด็ดครับ มีคลิปที่
ปัจจุบันนี้ใครเป็นผู้ครอบครองเรือ
นายเต้เรียกรับเงินหนึ่งจุดสองล้านบาท
ทั้งเรือสมพงษ์ด้วย เรือของก๊อฟด้วย
และมีคลิปเรียกเงินหลายล้านบาทจากคดีแตงโมด้วย
นะว่าอยู่ที่ใครครอบครอง แล้วก็จะให้ทางกอง
โอ้
แต่อันนี้คุณอัจฉริยะอ้างนะครับ
เรือมาให้ ดีไอ
เดี๋ยวต้องฟัง
เดี๋ยวต้องรอคุณเต้
เออ นะ เดี๋ยวดูคุณเต้จะชี้แจงยังไงนะคุณผู้ชม
กลับ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ